main เจ็บปองเดี๋ยวปอง
เฮ้ยโอเมลเมนเออสองตัวสองตัวสองตัว
ไม่ปั๊บแค่นี้ก็ปวดหัวแล้ว
Spike down A.
เปิดแล้วไม่ออก
เออเอามันเอามันมีตัวมีตัวฮอฮอยตัวนึง
อะไรเนี่ย
main main ไอเจ็ดไอเจ็ด main ไอเจ็ด main
อยากลองของกับตู้ที่สามารถทำให้เสียเพชรได้สูงสุดเจ็ดปีอะ
รอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างข้างล่างข้างล่างสองตัวสองตัวอีตัวตัว
เอ้ยเรายี่สิบไม่ไม่ไม่ใช่เจ็ดไม่ลงนะเจ็ดไม่ลง
ไม่ออกปวดแล้วเปิด part สองเนี้ยอุ้ย
แต่มักแต่มัก
เปิดเปิด
เอมีเอมีระวังฮอ
เจ็ดแดด
แปดโอ้โหกูรอดได้ยังไงก็บันขอฮิวหน่อยได้มุ้ย
ไอ้โอ้โหเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ด
เอาปิกก็บันเจอกันที่ top mid
เรื่องออโต้นี่จะปวดหัวแค่ไหน
เจ็ดโลเจ็ดโลเก้าเจ็ด
ปกติได้ถ้ามันแพน
บอกให้นะคนบอกว่า
กันละ
แพนแพนเอแพนเอ
ตัวหนึ่ง
แพนข้าง
แฮมจะแบบว่า
อยู่ในนั้นน่ะอยู่ในนั้นบีไม่เห็น
ไลท์โหดมากเลยแบบแกนไลท์โหด
ใช้ตัวใช้ตัว
สโมกูเฮ้ยเดี๋ยวซีทีตัวหนึ่งซีทีตัวหนึ่ง
Player standing.
โอ้โห
ไปไหนแล้ววะ
มัน
เดินวนกับ
อ๋อเดินไปนู่นละเอ้ย
โอ้โหเย็ดเท่ตัว main นะครับเฮ้ยไม่เห็นว่ะอาจจะเล่นช้า
อุ้ยโดนมันฟอส
ตัวได้
มันยิงตัวว่า
ฮอตฮอตฮอต
เฮ้ยไอ้ไซเฟอร์แพน
ปกติครับ
เยลโล่กับตัวแพนเยลโล่
One enemy
สวยสวยสวยตัวตัวแพน
ในซ้ายอยู่ในซ้ายอยู่ในซ้ายอยู่ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ก็โอ้โห
ทูเกเตอร์ทูเกเตอร์
โตกัน
เฮ้ย
double damage
ที่เหลือแม่งโบนัสอะ
แต่แบบ
อันนั้น double แล้วนะเจ
เออมัน double แล้วเหรอวะอะไรเงี้ยเมื่อกี้
อันนั้น double แล้วนะ
ออกไปเก้า
One enemy remaining.
ซีทีตอนแรกได้อยู่โอเวนไปหามึงที่ซีที
พูดได้นะมาปิด
อย่านะไอ้ตัดเจอบอร์ดหาคิวอย่าบอก
ยี่เห็น
หายแล้วทิ้งไว้กว่านี้
ไปซ้าย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเย็ดเคในคลิป
ไม่ต้องไม่ต้องยิงละไม่ต้อง
อันนี้เอาคุ้มอ่ะ
อ่า good job good job
เขาอยากอยากอยากเก็บห้าตัว
นี่เขาเรียก muscle memory
I had a job to do.
ขึ้นแรงมาแล้ว
ตัดแล้วนะอุ้ยหกห้าสวยสวยสไปดรอปตรงนะมีตัวหนึ่ง
โอ้โหวิ่งมายิงหัวอีกเลยเดี๋ยวเชื่อห้าสิบห้าเฮ้ยมันจะมีชุบระวังแรมมันน่าจะชุบแรมเฮ้ยชุบแล้วสวย
สวยมิดมิดมิด
มิดปะ
Spike down.
มิดมิด
Player standing.
หนักจริงหนักจริง
ในไซด์ตัวหนึ่ง
เดี๋ยว
ดูคนนี้ต้องดูคนนี้เอ้ย
มิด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 
มิดมิดมิด
เอาเอาวอลพาดเอาวอลพาด
นี่ไงเฮ้ย
โอ้โห
What the fuck
โอ้โอ้ลักกี้
เฮียยังโห
โอ้โอ้ยลักกี้โอ้โห
ลักกี้
ไอ้เด็กเข้าไป
ชูเยอะ
เออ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 
อีก
เขาก็มี
What the fuck แม่งกระโดดเข้ามาฮะเอ้า อะไรเพื่อน
ไอ้พวกนี้ปัญญาอ่อน
โอ้โหร้อยยี่สิบ
อุ้ย
มีตัวนึงกำพง
ตายอุ้ยขนาดโง่ไอ้เหี้ย skill อย่างโง่
บินเดเวอร์บินเดเวอร์
ได้เหรอ
เยี่ยม
โดนเลย
สวยแล้วสวย
แปดสิบปะโอเมนเฮเว่น
เป็นเฮเว่นซีทีเป็นโซว่า
อ่าเดินมาอยู่กลางไซด์แล้วตัวนึง
ไซส์ในไซส์ในไซส์เอ้ย
เฮ้ย
อยู่ด้วยกัน
กันสองตัวสองตัว
Enemy remaining.
ตัว
เออบูมบอกว่ายิงไม่โดนหัวเลยแล้วบูมเอาหัวไปสองเม็ดสองคน
เอ้าตีเดียวเขาเรียกว่าหลอก
เฮ้ยอย่างเคลียร์เลยดูดิทีมมันสายแบบสายสายซื้อสู้
ฟาดเป็นเราจะตายแล้ว
เฮ้ยแล้วมันเดินออกมาโอ้
ระวังตันแนวครับระวังตันแนว
แล้วมันมีชุบ
ช้าแล้วกูมีกำลังใจ
แต่น่าจะเป็นเรื่องยากไม่เป็นไร
เอ้ยโอ้ย
เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนที่นะเราเจอข้างบน
โอ้โหไอเศษ
ข้างบนในฟินิกข้างบนฟินิกข้างบน
ไอเศษเมนไอเศษเมนไอเศษเมน
Spike down B.
ทางไหนวะทางไหนอะไม่ใช่ข้างบนเหรอ
Last player
โอ้ยไอ้มันคมเกินว่ะ
เศษแม่งไอเศษแม่งลั่นจัดไอเศษมันลั่นจัด
พี่โอ้โห
ในไซส์ในไซส์
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ย
โยอ่ะทางตีโทว่านะทางตรงโดนชัวร์
ไอเจไม่เคย
เป็น
ระวังหลังระวังหลัง
เหลือแม็กจะหมดวะ
ปัดได้ปัดได้
เนี่ยว่าหลังกำแพงแบบโดน
ที่ผ่านแล้วน้องน้องกูน่าจะ
เฮ้ยกล้อง
แต่เพื่อตาย
ตายสัตว์
น้องล่วงน้องล่วง
ต้องสมองให้
คิวหลุดเหรอไม่หลุดใช่ไหม
เฮ้ยอยู่ตรงรางน้ำไหมเนี่ย
เฮ้ยเจรอยี่ใครอะสวย
สวย
กูเล่นให้ก่อนได้คิว
ในน้ำในน้ำมีตัวนึง
น้ำน้ำ
สองตัว
หลัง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 
เฮ้ยใส่เลยหน้าหลังเลยหน้าหลังต้องปิดเลย
Last player
แปดสิบ
อุ้ยตายสองคน
แปดสิบออฟโอ้
โอ้ยตัวตาย
โยไปโยไปใหญ่ใหญ่คุณท่านอย่าออฟ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาตายนะเอาตายนะ
ออฟตายก็เข้าดีครับ
เฮ้ยมีมีเอ้ยตายตายตายเฮ้ยวันมอวันมอไอ้โดเฮ้ยมันอยู่เอเอสามตัว
Down A.
แล้วก็มิดหนึ่ง
แบบเออ
นะ
Last player standing.
เดี๋ยวครับ
ไม่คือเอาตรงๆคือคือดูตรงนี้มันในฐานะ
เหลือเจ็ดสิบละ
ที่อะไรอ่ะเลยเจ็ดสิบอ่ะ
เลยเห็นได้บอกว่ากูไม่ชอบคนคนวิ่งเลยเฮียเดี๋ยวแม่งก็ยิงไม่โดน
Enemy
ในมุมในมุม
หลังหลัง
ไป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 ในมุมเฮ้ยสองตัว
เออสองสองสอง
อาอาจจะมีมาเทลนะสองตัวสองตัวมีของมีของไหม
เฮ้ยไม่โดนเนี่ยเนี่ยเนี่ยแป๊บ
อยู่ใน back site อยู่ใน back site อยู่ใน back ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ เฮ้ยคูณสองเฮ้ย
สวยมากสวยมาก
มีมีเชลมีสเปกเตอร์มีมีสเปกเตอร์หรือเปล่าเนี่ย
มิดไม่เห็นเลยคิวแล้ววะ
My ult is ready.
เจอโง่ควาย
No distraction.
เปิดละเปิดละ มีไวเปอร์ตัว
ไอเปอร์อยู่กับกู
เฮ้ยเฮ้ยฮอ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 
One enemy remaining.
ฮอฮอฮอ
ครับ
สวยรับสุด จ้าเสร็จจ้า
เมนอะเลน่า
แทบแตก
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ เข้าไป แปดสิบเจ็ด
เฮ้ยมีสองตัวไม่หรอ
My ult is ready.
เจ็ดฮาฟูเออ
ไอ้เหี้ยโอดิน
มันรู้นะอยู่แต่นี้ก็หมด
แดงเข้า
แบดแบดแบด
เจ็ดอยู่ในไซส์เฮ้ยกูอยากตีว่ะขวาตีตรงลาน้ำไหม
เฮ้ยใคร
โอ้โหมีเอาไป
โอ้โหหกหกสิบแปดเจ็ด